จิตพุ่งออกไปกระวนกระวายเป็นทุกข์อึดอัดก็กลับมานึกถึงกาย เมื่อกลับมานึกถึงกายได้ ในแต่ละครั้งแต่ละครั้งนั้นชื่อว่า ภิกษุนั้นกำลังฝึกจิต แล้วสุดท้ายจิตที่มันดิ้นรนกระวนกระวายเนี่ย เหมือนกับช้างที่ออกจากป่ามาใหม่ๆ เอาเชือกผูกไว้ที่เสาตะลง มันก็จะพยายามกลับเข้าป่า พอมันแล่นไป เชือกนั้นก็ดึงไว้ ผูกไว้ที่เสาก็ดึงไปก็ไปไม่ได้ก็กลับมาที่เสา เวลามันอยากไปอีกมันก็ไป ดึงเท่าไหร่ก็ไปไม่ได้ก็กลับมา สุดท้ายมันก็คุ้นเคย มันก็นอนรอบเสา ที่มีเชือกผูกไว้ไม่ไปไหน ผู้ที่ฝึกจิตก็เหมือนกัน เวลาที่จิตมันดิ้นรน อึดอัดไม่สบาย ก็ต้องมีสติ เป็นเชือกผูกไว้ที่กาย นึกถึงกาย ทุกครั้งที่จิตมันแล่นไปก็กลับมานึกถึงกาย ให้กายเป็นเสาเขื่อนเสาหลัก ใช้สตินึกลงไปในกายก็ผูกจิตไว้ ใช้สตินึกลงไปในกายก็ผูกจิตไว้ ทุกครั้งที่ผูกจิตไว้ได้ ในเวลานั้นเรียกว่าอบรมจิตฝึกจิต สุดท้ายบาปที่มันเกิดขึ้นทำให้จิตเร่าร้อนกระวนกระวายใจก็จะหมดไป จิตนั้นก็จะอ่อนโยน ไม่แล่นไปที่ไหนแหละ มันก็จะคลอเคลียอยู่ที่กาย นึกลงไปที่กายก็เกิดความรู้สึกที่กาย พอเกิดความรู้สึกที่กายจิตก็เย็นมีความสุข บาปไม่เกิดขึ้นไม่เร่าร้อนไม่กระวนกระวาย เมื่อไม่เร่าร้อนไม่กระวนกระวายก็ รู้ซึ้งในคุณของพระพุทธเจ้า รู้ซึ้งในคุณของพระธรรม รู้ซึ้งในคุณของพระสงฆ์ รู้ว่าการเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นอย่างนี้ เหล่าอริยบุคคลทั้งหลายจึงได้เห็นตามพระพุทธเจ้าว่า ที่พระองค์ทรงตรัสว่าดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ฝึกแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จิตที่ฝึกแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ ในหัวข้อที่ 34 พระศาสดาทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่ไม่คุ้มครองแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จิตที่ไม่คุ้มครองแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ ในชีวิตประจำวัน ของบุคคลทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมา จะมีความทุกข์กลุ้มรุมความกระวนกระวายใจ เมื่อไม่สบายใจก็ไม่สบายกายเกิดขึ้น มีแต่สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เกิดขึ้นในชีวิต ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่า จิตไม่ได้คุ้มครอง ด้วยเหตุนี้พระศาสดาจึงได้ตรัสว่า เรา ย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่ไม่คุ้มครองแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิต เป็นไปเนี่ยก็หมายถึงว่า ในระหว่างวันแต่ละวัน ในชีวิตประจำวัน มีแต่ทุกข์เกิดขึ้นในจิต มีแต่ความเร่าร้อนกระวนกระวายใจเกิดขึ้นในจิต เพราะว่า จิตนั้น ได้มีกิเลส เลยทำให้แต่ละวัน แต่ละเวลาที่มีอยู่ เป็นไปแต่สิ่งที่ไม่ใช่ประโยชน์ จิตนั้นก็เศร้าหมอง จิตนั้นก็เร่าร้อน จิตเร่าร้อน จิตเศร้าหมองนั่นแหละเรียกว่าจิตไม่เป็นประโยชน์ ผู้ที่มีจิตไม่เป็นประโยชน์ ก็จะไม่ประสบผลสำเร็จในชีวิต ผู้ที่มีจิตเศร้าหมองไม่เป็นประโยชน์ นั่งหวังคิดอยากได้สิ่งใดก็จะไม่ได้ดังใจปรารถนา เพราะว่าจิตมันมีกิเลสมันได้สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แล้ว ฉะนั้นพระศาสดา ตรัส พุทธพจน์บทนี้ก็เพื่อเตือนสติพวกเรา พระองค์ทรงเตือนพวกเราว่าอย่าเห็นประโยชน์อย่างอื่นอีกเลย จงเห็นประโยชน์ในการรักษาจิตอบรมจิตนี่แหละเป็นประโยชน์สำคัญที่สุดในชีวิต ถ้าไปให้ความสำคัญอย่างอื่นในชีวิตก็จะเกิดความทุกข์ นี่คือพระเมตตาของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงรู้ ว่าทุกข์นั้นจะดับไปก็เพราะว่าทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้เกิดในจิต จะท ให้ประโยชน์เกิดในจิตก็ต้องอบรมจิตมีสตินึกถึงกายให้เป็นปัจจุบัน อย่าให้จิตเร่าร้อนกระวนกระวายคิดอดีตคิดนู่นคิดนี่คิดอนาคต ให้จิตมีอารมณ์อันเดียวนึกถึงกายซ้ำๆซ้ำๆพระศาสดาจึงได้ตรัสในหัวข้อที่ 35 ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่คุ้มครองแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จิตที่คุ้มครองแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ นึกถึงกายทุกครั้งนั่นแหละ บาปเข้าไม่ได้เรียกว่าคุ้มครองจิต นึกถึงกายทุกครั้งเห็นกาย นั่นแหละคุ้มครองจิตแหละ ประโยชน์คือความสงบก็จะเกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เมื่อจิตมีความสงบเกิดขึ้นกายก็จะสงบเรียกว่ากายปัสสัทธิปรากฏ จิตก็จะสงบไม่เร่าร้อน เรียกว่าจิตปัสสัทธิปรากฏ บุคคลที่คุ้มครองรักษาจิตจะได้ประโยชน์อย่างนี้ เราอริยบุคคลจึงพ้นจากทุกข์เพราะ ชำนาญในการคุ้มครองรักษาจิต เราปุถุชนทั้งหลาย ก็จะมีความทุกข์ความเร่าร้อน ความกังวลกวาย เพราะว่าไม่อาจจะคุ้มครอง